เพราะรู้จักดีจักชั่ว รู้จักสุขรู้จักทุกข์ รู้จักเสื่อมรู้จักเจริญ ภูมิของมนุษย์ มี สติปัญญา มีความรู้ความฉลาด สามารถ สร้างความดีทำความดีอะไรมันไม่ดีก็ทำให้มันดีได้ อะไรดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นท่านจึงว่า อิโชมนุสสปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐ อะไรมันไม่ดีก็จะได้ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็มาเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละ จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า สร้างสมอบรมบารมีอยู่ หลายภพหลายชาติในมนุษย์เนี่ย ฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ พระพุทธเจ้า เป็นลาภอันประเสริฐ ของพวกเราแล้ว ฉะนั้น เป็นเทศกาล บำเพ็ญบุญ กำลังมีโอกาส มีศรัทธามีปัญญามีความเพียรอยู่ ก็รีบ ทำเอา ทานังเทติสีลังเทติ ภาวนานัง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ สามเดือน เป็นโอกาสที่ จะได้ตั้ง จิตตั้งใจสร้างความดี ประพฤติปฏิบัติ ทานังเทติสีลังเทติภาวนานัง อันนี้ก็จะทำให้บาประงับดับไป กายสะอาดวาจาสะอาดจิตใจสะอาด จะมีความสุข จะไปหาความสุขจากอย่างอื่นไม่ได้ อยู่ที่ การให้การเสียสละ การ ที่ รู้จัก บาปบุญคุณโทษนี่แหละ ถ้ารู้จักนี้แล้วก็ มัน ปล่อยเป็นวางเป็น เลิกเป็นละเป็น ไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าอย่างนั้นแล้วราคะกินาโทสกินาโมหกินา ราคะความยินดีความพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ก็ทำให้เป็นทุกข์ มีเงิน หมื่นล้านแสนล้านก็เป็นทุกข์อยู่ มันเปลื้องทุกข์ไม่ได้ มันจะเปลื้องทุกข์ได้ก็ รู้จัก โทษจากภัย ที่มันจะเกิดกับสิ่งเหล่านั้น มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันนี้เราพาให้เป็นทุกข์ ภรรยาตายก็เป็นทุกข์สามีตายก็เป็นทุกข์ ลูกตายหลานตายก็เป็นทุกข์ อันนี้นะมันเป็นสัจธรรม เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย เราจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็นไม่ได้ อันนี้มันเป็นสัจธรรมของโลก ท่านจึงให้พิจารณาภาวนาให้ดี ต่อไปครูบาอาจารย์ท่านจะ นำ ทำอย่างไหนไว้คารวะ เอา เดี๋ยว